เพื่อนใหม่เราเจอระหว่างทาง
เอาใครมาด้วยเนี่ย
เห็นน้องมันวิ่งตามแล้วมันรู้สึกหอมก็เลยโอ้ขึ้นรถ
เดี๋ยว เฮ้ยน่ารักมากอะ
น่ารักไหมเดี๋ยวกลับบ้านด้วยได้ไหม หมาใครก็ไม่รู้ทุกคน
ไปกันต่อครับ อ่าครับอันนี้ก็ถึงแล้วทุกคนโคกหนองนาครับ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของ ถ้ำเขาชะอางครับคือเราสามารถขี่ ATV มาเที่ยวกันได้เลยทุกคน ก็ถือว่าเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวของ ATV ฮะ โอ้ชิวๆเป็น คล้ายๆแบบที่พัก กลางทุ่งนานะครับวิวเขาอ่าเดี๋ยวเราลงไปเดินเล่นนะครับทุกคน
Welcome to โคกหนองนาตาสน
เฮ้ย
หมาใครมารับกลับไปด้วยใครเอาหมามาปล่อยวัด
น่ารักมากอะ
หมาเอาหมากลับไป
ตอนนี้เราก็ถึงโคกหนองนาแล้วนะพี่อู๋นะ
ครับผม
ส่วน ใหญ่ตรงเนี้ยที่คนมาก็จะมา พักผ่อน
ก็จะมาดูงานเขาจะมี อะไรพวกชุมชนทำโคกหนองนาโมเดลอะไรอย่างสมัยก่อนเนี่ยครับ
อืมก็ถือว่าวิวดีมากนะพี่อู๋เนาะอันนี้เมื่อกี้เราขี่มาจากเขานู้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
โหอันนี้เป็นเนิน อ่าเดี๋ยวพี่อันนี้สร้างไว้เดินขึ้นได้ไหม
อันนี้เป็นบ้านต้นไม้ที่เจ้าของพื้นที่เขาทำไว้
อ๋อ ครับ
ขึ้นได้แล้วนะน่าจะเสร็จแล้วแหละ
ทุกคน
ที่ลองขึ้นไปแข็งแรงไม้
นอนบนต้นไม้ครับ โอ้โหแต่ขึ้นลำบากนะพี่อ๋อมีบันไดนี่
ขั้นบันได
อ๋อไม่ยากไม่ยากครับไม่ยาก
ผมก็ยังไม่เคยขึ้น
พี่อู๋ยังไม่เคยขึ้นเอาแล้วนั่นเราบุกเลยครับทุกคน โอ้ทางขึ้นแข็งแรงมากครับอืม เดินขึ้นสบายครับ นะบ้านไม้ บ้านบนต้นไม้ อุ้ยทำดีนะพี่เขาแบบยึดน็อตยึดตะปูไว้ดีมากเลยอ่ะ
แข็งแรงนะ
แข็งแรงครับแข็งแรง โอ้ เป็นที่นั่งพักพิงแบบนี้ครับทุกคน แจ๋วมากเลยครับเนี่ยครับ เงียบสงบ อ่าเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นตรงโค้งหนองนากันบ้างฮะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะพี่เนาะ เฮ้ยไปเล่นน้ำมาเหรอตัวเล็ก
ไม่ไหวแล้วพาไปหาน้ำกิน
และอันนี้ก็จะเป็น นาข้าวบนเขาที่เขาปลูกข้าวไว้ นะครับเหมือนเป็นเกษตรตัวอย่างนะครับตรงนี้ ก็ตามที่เขาเรียก